ใครจะไปเชื่อ
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดพา FC มาบังวุฒได้กี่ตัวนะ โอ้บังวุฒได้ตัวมีหลายตัวกัน มาเดี๋ยวมีปลาช้อนอะไรบังวุฒว่าเขาช้อนมันพือนะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามมาเลยว่าบังเอียดจะได้หางไปพูดหรือเปล่าเชียงเป้ง มาพี่ตูน ปลาถุงตามหลังมา พี่ตูน ปลาถุงตามหลังมา พี่ตูน พี่ตูนปลาถุงตามหลังมามาดูว่าปลากัดอยู่หรือ พี่ตูน เดี๋ยว บังเอียดช้อนอะไรพี่ตูน ว่าปลากัด อะไรนะ เห็นมันได้เยอะจังวะพวกนี้วะ ยังเม็ดแร่แรงนี้ก่อน
ว่าในนี้มีบัง
นู้นพวกนู้นได้ถึงเดียวเลยเนาะ
ในโกนี่
จริงเหรอลงไหนดิ
ลองไงเราเอาทีเดียวไงบัง
โอเคได้จัดไป
เราตัวดำๆ
ดำๆเลยเหรอ หันหน่อยเลยไหม หันหน่อยเลยไหมมึงจะจับถึงผู้เลยเห็นไหม
หลบผู้
ดำปื้นไหม
ดำหยาบ
บังวุฒทีแรกก็ได้เลยตัวผู้เห็นไหมให้มันเข้าไปเลยไป
อืม
เออดำไหม
ดูนี่
ดำไหมดำไหม
มาเหยียดให้ไอ้นู่น
เอาให้มันฟุกก่อนเลยตัวแรกตัวผู้เอาถือ เออเดี๋ยวมันจะไม่มามันจะไม่
ผมก็ไม่ได้ทีอ่ะ
แล้วก็ช้อนเลย
เนี่ยเลยกัด
ช้อนเลย ช้อนช้อนช้อน ปักลงไป นี่แล้วก็ปักลงไป แล้วก็ช้อนลงไป
ไม่ยอม
แล้วก็หาช้อนที่แบบนี้แน่ วูด ช้อนนี่ นี่ช้อนแล้วก็เหยียบได้ไหม ไม่ลึก นี่ปลามอยู่แต่นี้เองวุด เหรอเดี๋ยวก่อน
ผมคิดว่า
โอ้ยผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เสียเลื่อน
สีเลื่อนสีเลื่อน
เลื่อนเลื่อนจริงว่าเหยียดเอาวางเหยียดเกือบหาย
ไม่บื้อให้มันหายไปนั้นนะซื้อใหม่
นี่นี่นี่ ลึกหนักบังเหยียด
ไม่ลึก
ลึกหนัก
เอาได้เอาดับปืนเลย
ไหนบ้าง
เอาเนี่ยมาวุดเราตัวนี้ สลับกัน เดี๋ยวไอ้วุดก่อนตัวนี้เอาผู้เว้ย
ไหนเราดูหน่อย
เอาวุดจับให้วุดให้วุดบังฟุ
บังเหยียดไหนไอ้ได้กันแล้วคนตัวมาขอตา
เดี๋ยวบังจับให้ลูกพี่ก่อนนักตัวตัวผู้ ไม่ต้องกลัวมึงฟุกเดี๋ยวได้แน่มึงฟุก เนี่ยมึงจับให้ลูกพี่ก่อนนักตัว
นี่ได้ละดับเบิลเลย
ผู้เมีย ไหนเมียอะไรดิ จริงเหรอ
หัวกลัวไหมนี่บัง
ไม่รู้
ปลาช่อน
เอาอย่าอมเอ้ย <laughs> มึงอย่าพลัดกัน อย่าให้ลึกเลย มาเดี๋ยวมึงชนตรงนี้เลยก่อน ใช่ใช่มา เดี๋ยวมึงชนให้เลย เดี๋ยวมึงชนให้บังกัดก่อนนะพวกนะ บังกัดยังไม่ได้เตี้ยมึงเหยียดที บังกัดเตรียมพร้อม บ่อนู้นบังเอียดว่ามีปลากัดเหรอไป ไหนวุฒสวยไหมตัวนั้น สวยไหม
สวย
บอกแล้ว บอกแล้วบังเอียดช้อนได้นี่ มันกัดเตรียมตัว
ตีลังกาเลยเนี่ยเดียว
จริงเหรอ ในนี้บังเอียดว่านามี
มีแน่บางอย่างดู
จริงเหรอ ใครจะไปเชื่อ
ไม่มีเห็นไหมบอกแล้ว
เอาก็ดักปลาเลย ไม่ใช่ปลากัด โอ้ยเดมังดิ มาตามมึงเห็นมา
ไปแค่ตายผมไม่เดียว
เนี่ยเชื่อมึงเห็น บ่อนี้มีแน่มังกัด
บางเหยียด
ฮะ ไม่ลึก
ไม่เหลือ
บ่อนี้มึงเห็นว่า พ่อพันธุ์แน่ นี่บ่อนี้มึงเห็นว่าพ่อพันธุ์แน่ น้ำสวยด้วย มีฟองไหมได้ดิ
ไม่มี
โอ้โหเนี่ย
วอดอ่ะ
รู แต่ว่าเน่าๆเนาะบ่อนี้เนาะ
ดำดำ
ไปบ่อนู้นดีกว่าไป
นู้นไปบ่อหลังๆที่ก็ให้ไป
ไปจัดไป นู้ วุดได้เหรอ
ได้เลย
ฟุกได้เหรอ ดับเบิลไหมตามเลย ไปเลยดิ
ดำดำมาละ
จริงเหรอ
ยามห้องไอ้ดำ
ดำหนักไหม ไปเลยดิไปเลยดิ
หน้าแดงเลย
ดำมันไปเลยดิ เอา เอา
ดำอยู่
น้อย
เนี่ยบ้าง
อ๋อตัวนี้อ่ะ
เมียได้เยอะ
มามังวุด เดี๋ยวตักให้มังกัดก่อน มังกัดยังไม่ได้ที มา
ได้เป็นคอกเลย
จริงเหรอตัวใหญ่ไหม
3 ตัว
ตัวใหญ่ไหม ไหนไปเลยดิ
เนี่ยเบอร์
อ่ะ เงี้ยจะไม่ได้ตัวผู้ดู
เนี่ยบ้าง
ไหน อ๋อตุย ไปต่อ
ไม่ยอม
ไม่ยอมมันก็ไม่ยอม มาทุกคน อะไรได้แล้ว เต็มคาราเบลบอกแล้ว เต็มสูบทุกคนเลย มา ลองเลยลองเลย เนี่ยมึงชนเลย นี่มึงชนให้ FC เลยก่อน ดำปื้นเลยดาวดู โอ้โหหมดแล้วบ่อนี้ มาบ่อนี้แล้วทุกคนมาครับ ปลากัดปลากัด หาโฟมก่อนไม่พบโฟมเราก็ตักกันเดียว มา
ไม่เกี่ยว
ไหน
เป็นแดง
อ๋อสวยเลยตัวนั้นเอาเลย
ปลากัดเหรอ
เออ
กูไหม
เมีย นี่เรามาดูที่ร่มแล้วทุกคน ที่ร้อนเราร้อนแล้ว เรามาดูที่ร่ม เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ ต้นไม้ไผ่ต้นไม้ไผ่ จะมีไหม นู่น มังวุดไปเอาที่ช้อนแล้ว เดี๋ยวเราดูตรงนี้ มังเห็นว่าวังนี้ยังแน่นอน
มีแน่บางอย่างดู
ใช่ใช่ เราไล่เรียมก่อนเนาะ อุ้ย โอ้โหทุกคน ลึกใช้ได้เลย ลึกใช้ไปซื้อน้ำได้เลยเนาะ ลึกเกิน แต่ถ้าไม่เจอวอดนี่ เงียเดินข้ามมาเมื่อกี้ โอ้ฝั่งนี้ลึกช้อนไม่ได้ทุกคนเลย ช้อนไม่ถึง ชิบหายแล้วต้องเดินไปทางนู้นละเงีย โอ้ใครบอกให้มาทางนี้วะ ไปพวกนู้นลงวังแล้วนู้น พวกนู้นเอาจริงแล้วนู้นไปเลยดิ
ผมจับมันแล้ว
จริงเหรอไปเลยที่เผื่อพวกนี้ได้ไหนเลยพวกนั้นดิ ไหนโอ้โห เต็มกราฟไปต่อ ไปเลยที่พวกนี้หุย พวกนี้มันเอาจริงเว้ย นู่นคน ได้ไหมฟุก ไปต่อ ตอนนี้ฟุกบอกว่าได้หลายตัว เดี๋ยวเรามาช้อนเรื่อยๆต่อ เราเอาตัวผู้ใหญ่ๆ ให้ FC เลย ช้อนยากกันทุกคน มัน มีมั่งไม่มีมั่งอยู่นะ โอ้ไม่พบเลยตรงนี้ พวกนี้มันช้อน โอ้ได้ตัวเมียใครเอามั่งตัวเมีย ใครเอามั่ง ไม่เอาปล่อย โอ้จับยากไปทุกคนเลยไม่เจอพอง ไปดูที่พวกนี้มันจับได้ เห็นพวกนี้เล่นแต่บ่อนั้นได้อย่างเดียว มุดได้เรา ว้าบ่อนั้นเยอะจัดอะ
ลงไปเล่นเกมนี้เลยนี่บางเยีย
จริงเหรอ แต่ปลาเยอะจังอะ
ได้ไปผมเล็กเดียว
ปลาเยอะจังบ่อนี้
พูดได้อีกแล้ว
จริงเหรอ
บ่อนี้อุดมสมบูรณ์จริง
โอ้โหของแท้
บางเอียดบางเอียดนี่จะจมน้ำลงมาช่วยผมกันนะบางเอียดดู
ไม่จม ฮะ
พูดไหม
ไม่อะ
ทำไมเหมือนผู้จังว่าบางเอียด
มันน่าจะตัวเล็ก แต่มันยังไม่ใหญ่ที่ ตรงนี้น่าจะมีของ
ได้อีกแล้วกลางวงมีโบกลางวงมีวง
ฮะ จริงเหรอหน่อยโอ้มันลงไปกลางพวงเลย ได้ไหมดี นี่ลูกพร้าวดิ
ไม่มีผมดูแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเรียบร้อยเลย ไม่มีเหรอ มันลงกลางบ่อเลยปะนุ
นึกนัด
มุดเอาชานี่ไหม มึงเงียบพักร้อนก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันทุกคนร้อนแล้ว ได้เหรอ
นี่
อุ้ยตัวผู้อันนั้นช่วย
ขอดิ
จริง
ไหนสุดขอดูก่อนขอดูก่อนไอ้สุดไหนกูขอดูก่อนดิ
เต็มลำเลยทุกคน มันเบื่อบ้างแต่ว่าทุกคน
ยอดบางเอียดสุดยอดมากเลย
นั่ง
น้ำเทียมคอเลย
จับเองเป็นยังไงรู้สึก
ภูมิใจ
แล้วต้องเลี้ยงให้ดีแต่ว่า
เอาไปทำบอด
ไม่ต้องซื้อเราจับเองเนาะ
เอาผมตัวดำตัวนึง
บอกแล้ว
หลายตัวเลย
มากับบังเอียดวิถีบ้านๆเป็นไง
ยอด
เจ๋งเป้งเกียนใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน
สวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
สวัสดีครับ